ครับสวัสดีครับ บันทึกหน้าวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกกล่าวเล่าถึง ที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง งานกิจกรรมนะครับ ดังนั้นนะฮะเราก็ขออนุญาตนะครับที่จะมา บอกบุญนะครับ บุญงานกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ณ วัดดงป่าคำ ตำบลดงกลาง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ สืบเนื่องมาจากนะครับ การจัดสร้างมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลนะฮะที่นำมาออกให้ ร่วมบูชานะครับ ร่วมแลกเปลี่ยนบูชากันนะครับ ในนาม นะครับ ในนามของ พระอาจารย์บัญชา สัทธาธิโกหรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครูวิมล สัทธาธิคุณนะครับ หรือที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทราบกันดีในนามของ หลวงตาหมูนะครับ หรือหลวงพ่อหมู นะครับ พระเกจิคณาจารย์ เมืองชาละวันนะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจในหลายๆเรื่องนะครับ แต่ในวันนี้เรายังคงไม่ได้บอกกล่าวถึงอัตชีวประวัติเรื่องราวความเป็นมาต่างๆนะครับ ในองค์ท่านหรือในองค์หลวงพ่อหมู หลวงตาหมู นะครับ แต่วันนี้เราจะมา เป็นงานกิจกรรมนะครับ เป็นงานบุญ กฐินสามัคคี นะครับ ให้ได้ร่วมแลกเปลี่ยนทำบุญหรือร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพกัน นะครับ ก็จะจัด งานนะครับ ทอดถวายนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้น รายการวัตถุมงคลที่ผมจะ ชี้นำหรือชี้แนะได้แก่ นะครับ เจ้าภาพกฐินชุดกรรมการใหญ่นะครับ กองละ ห้าพัน บาทนะครับ จำนวนนะครับ จำนวนการจัดสร้าง หกสิบเก้า กองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชี้แจงว่า เหรียญเนี่ยประกอบด้วยอะไรนะครับ ชุดกรรมการเล็กนะครับ กองละ สองพัน บาท นะครับ กองละ สองพัน บาท จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กอง นะครับ กรรมการหรือกองละ หนึ่งพัน บาทนะครับ จำนวนการจัดสร้าง สองร้อย ชุดหรือสองร้อยกองนะครับ นอกนั้นก็เป็นองค์ประกอบนะครับก็ประกอบด้วย เหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงชุบ สามเค หรือชุบสามกษัตริย์นะครับ จำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะครับราคาแลกเปลี่ยนบูชาการแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญเนื้อนวโลหะ นะครับลงยานะครับเนื้อนวโลหะลงยานะครับ ในการจัดสร้างนะครับจำนวนในการจัดสร้าง หกสิบเก้าเหรียญนะครับ แลกเปลี่ยนบูชากันหรือเป็นเจ้าภาพกันในราคาเจ็ดร้อยบาท นะครับ เนื้ออาบาก้านะครับเนื้ออาบาก้า จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเหรียญ นะครับ ราคาในการเป็นเจ้าภาพบูชาหรือ นะครับแลกเปลี่ยนบูชาเป็นเจ้าภาพร่วมก็ห้าร้อยบาท นะครับเนื้อทองแดง นะครับเนื้อทองแดงผิวจางเงา นะครับเนื้อทองแดงผิวจางเงา จำนวนการจัดสร้างสามร้อยเหรียญนะครับเจ้าภาพร่วมทำบุญหรือร่วมแลกเปลี่ยนบูชาสามร้อยบาทนะครับ เนื้อทองแดงผิวลมดำนะครับจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเหรียญนะครับ นะครับแลกเปลี่ยนบูชากันในราคาสามร้อยบาทนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับสามารถติดต่อได้ หรือโอนเงินเข้าบัญชีแต่ผมขอให้ติดต่อก่อนเพราะเหรียญ นะครับในกำในการจัดสร้างเนี่ยจำนวนน้อยนะครับแล้วลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงตาหมูนะครับ ก็มีอยู่ค่อนข้างมากมายนะครับถึงแม้จะชื่อเสียงจะไม่โด่งดังแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่เป็น แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กในงานพุทธาภิเษกในการ นั่งปกอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ภาวนาบริกรรมภาวนานะครับ ใน จังหวัดพิจิตรนะครับหรือใน เขต ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนใต้ นะครับ ดังนั้นก็ควรจะติดต่อไปที่นะครับที่วัดดงป่าคำ นะครับก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับวัดดงป่าคำ ก็ติดต่อไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับมีเจ้าหน้าที่คอยจะรับสายนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคณะกรรมการทิศน้ำทิศน้ำนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สอง นะครับทิศน้ำ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ อ่าศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสามศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ดสองนะครับ นะครับทิศน้ำนะครับเจ้าหน้าที่กรรมการวัดก็ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสามศูนย์ ห้าเจ็ดสองสองนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนชี้ชวนนะครับเพราะว่าเราคงจะต้องมีช็อตต่อในเรื่องราวของ หลวงตาหมู นะครับหลวงตาหมูที่เรามักคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็ท่านเป็นท่านพระครูนะครับท่านพระครูวิมลสัทธาธิกุลนะฮะ หรือพระอาจารย์บัญญัติสัทธาทโกสัทธาธิโก พระเกจิคณาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ที่เข้ามาทดแทนพระเกจิคณาจารย์ นะครับที่ได้ปล่อยปละละวางสังขารไปแล้วนะครับของเมือง พิจิตรนะครับดังเช่นหลวงปู่วันกุศลจิตโตอย่างเงี้ยนะฮะวัดคง คูณนะครับ หลวงพ่อบุญมีประภากะโล นะครับวัดบึงบากนะครับ ดังนั้นรายละเอียดนะครับรายละเอียดในแต่ละ รายการนะครับแต่ละรายการนะครับก็มีความน่าสนใจ อย่างชุดกรรมการใหญ่กองละ ห้าพัน ก็จะประกอบด้วยเนื้อเงินลงยาราชาวดี นะครับ หน้าสีแดงหลังสีน้ำเงินนะครับเนื้อลงเนื้อเนื้อเงินลงยาราชาวดี เนื้อนวโลหะลงยานะครับก็พื้นสีจะต่างกันนะครับ นะครับ เนื้ออาบาก้าลงยานะครับเนื้อ ชนวน นะครับเนื้อชนวนกระไหลทองลงยานะครับเนื้อฝาบาทลงยานะครับ ในชุดกรรมการใหญ่ ห้าพัน บาทก็จะประกอบด้วยสามเหรียญ ห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญเฉลี่ยตกเหรียญละ หนึ่งพัน บาท นะครับ รายการต่อไป นะครับ เจ้าภาพ สองพัน บาทกรรมการเล็ก นะครับ สองพัน บาทประกอบด้วยสามเหรียญ นะครับประกอบด้วยสามเหรียญนะครับก็เนื้อชนวนกระไหลนาค เนื้อชนวนกระไหลนาคลงยานะครับ นะครับเนื้อชนวนกระไหลทองลงยา นะครับเนื้อชนวนกระไหลเงินลงยา นะครับถือว่ามีความน่าสนใจ นะครับ นะครับ ทำบุญ สองพัน บาท นะครับสามเหรียญนะครับเป็นกรรมการเล็กสามเหรียญ นะครับ รายการต่อไป นะครับกรรมการ นะครับกองละ หนึ่งพัน บาทก็ประกอบด้วย ประกอบด้วยนะครับเนื้อชนวนกระไหลทอง เนื้อชนวนกระไหลนาคเนื้อชนวนกระไหลเงินนะครับ นะครับกองละ หนึ่งพัน บาทจำนวนสามเหรียญนะครับ ดังนั้นดังนั้นนะครับนี่ก็เป็น เหรียญร่วมกันนะครับดังที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับเนื้อทองแดงชุบสามกษัตริย์หรือ สาม เค นะครับ ราคาแปดร้อยบาทจำนวนการจัดสร้างแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับเนื้อนวะลงยานวะลงยาจำนวนการจัดสร้างแค่หกสิบเก้าเหรียญ นะครับ ถือว่าน้อยนะครับเนื้ออัลปาก้า นะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาจำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นะครับราคา ห้าพัน บาทเนื้อทองแดงจาเงาเนื้อทองแดงผิวลมดำจำนวนจัดสร้างเนื้อละสามร้อยเหรียญจำนวน ราคาและเปลี่ยนบูชาสามร้อยบาทผมถือว่าราคาน้อยดังนั้นเราย้อนกลับมาตรง นะครับตรง การติดต่อ นะครับการติดต่อ นะครับ การติดต่อ นะครับดังที่ผมให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีเลขหมายบัญชีก็ นะครับติดต่อไปก่อนนะครับติดต่อไปที่นะครับวัดดงป่าคำ นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ วัดดงป่าคำศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม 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 ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ กรรมการวัดทิศน้ำนะครับทิศน้ำศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สองนะครับกรรมการวัดทิศน้ำ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สองนะครับ แล้วก็หมายเลขหมายเลขบัญชีก็ติดต่อก่อนถึงค่อยโอนเงินแล้วก็โอนหลักฐานไปให้ทางวัด นะครับติดต่อก่อนนะครับว่ารายการใดเหลือมั่งนะครับเหลือมั่งผมกลัวว่าจะหมดนะครับ ก็คือธนาคารกรุงไทยหมายเลขนะครับหมายเลขนะครับหมายเลข ไม่ไม่เห็นซะแล้ว นะครับธนาคารกรุงไทย นะครับ นะครับธนาคารกรุงไทยนะครับเลขบัญชีศูนย์ หนึ่ง หก อ่าธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับขีดหนึ่ง สี่ สี่ขีดห้า สาม สี่ แปดชื่อบัญชีพระครูวิมลศรัทธาที่คุณ นะครับ อันนี้เราก็คงจะต้องนะครับก็จะต้อง ตัดทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องมาต่อเนื่องเชื่อมโยงเรื่องราวของ นะครับเหรียญนะครับ เหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มรูปไข่ไม่มีห่วงนะครับในงานกฐิน นะครับกฐินประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชื่อรุ่นคือรุ่นค้ำคูณ ชีวิตนะครับ ชื่อดีด้วย เรามีนัยยะความหมายเป็นเหรียญพิมพ์ยืนด้านหลังนะฮะด้านหลังเป็นรอยพระพุทธบาท เดี๋ยวเราต้องมาคุยกัน นะครับ ในเรื่องของรอยพระพุทธบาทสิ่งมงคลร้อยแปด นะครับ แล้วโดยเฉพาะผมเห็น คร่าวๆแล้วว่าในรอยพระพุทธบาทเนี่ยเขาใช้ตัวเลขนะครับ ใช้ตัวเลขแทนสิ่งมงคล ดังนั้นเราคงจะต้องมาเจรไนเรื่องรอยพระพุทธบาท นะครับ เดี๋ยวผมรอไฟล์รูปไฟล์เต็มนะครับ ในการถ่ายรูปที่ผมได้รับนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ ได้รับความอนุเคราะห์มาจากคุณสุภชัย สมบูรณ์นะครับ คุณสุภชัยสมบูรณ์ เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด หรือจะบอกว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ก็ได้ หรือจะบอกว่าเป็นผู้สร้างถวายก็ได้ นะครับ นะครับก็ถือว่าวันนี้ผมต้องขอบคุณขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่จะได้ผมได้ทำงาน นะครับ ได้ทำงานได้ต่อเนื่องเชื่อมโยงถึงกันได้นะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ในการที่เราจะเป็นสื่อเป็นสะพานบุญนะครับ ในการที่จะบอกกล่าวเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมยังมีเวลานะครับ เวลานะครับ อีกประมาณสักสิบวันนะครับ ก่อนที่จะงานทอดกฐิน นะครับ ทอดกฐินสามัคคีนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้หรือ หลังจากที่ทอดกฐินไปแล้วหรือก่อนที่จะทอดกฐินเดี๋ยวผมหยิบยกเรื่องเหรียญนี้มาคุยกันดีกว่านะครับ โดยเฉพาะความน่าสนใจในพระเกจิคณาจารย์ขนมรุ่นใหม่นะครับ นะครับ ที่อยู่ร่วมยุคยงสมัยกับพระเกจิคณาจารย์ รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าที่อยู่ในช่วงณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ ฝากให้ได้ติดตามกันอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งรูปหนึ่งองค์นะครับ นะครับ พระครูวิมลสัทธาธิคุณนะครับ หรือพระอาจารย์บัญชาสัทธาธิโกนะครับ หรือที่รู้จักกันหรือเรียกกันดีในนามของหลวงพ่อหมูหลวงตาหมูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ